Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมฟิลโมเบียสรามคำแหง ซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย ดีไซน์ไร้กาลเวลา กับ Fine Window ที่ให้คุณดื่มด่ำบรรยากาศได้อย่างเต็มที่บนทำเลศักยภาพ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ ห้าสิบห้าจุดแปดสอง ตารางเมตร จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการฟิลโมเบียสรามคำแหง โดยมุ่งหน้าไปบนถนนเสรีไทยฝั่งขาเข้า แล้วเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกบางกะปิ แล้วขับตรงไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสามแยกสวนสน เพื่อเข้าสู่ถนนรามคำแหง แล้วขับต่อไปเรื่อยๆ จนถึงแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง ให้กลับรถ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายตรงรามคำแหงซอย สามทับหนึ่ง แล้วขับตรงมาประมาณ สองร้อย เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า คอนโดมิเนียมฟิลโมเบียสรามคำแหง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management